สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับครูในรายวิชาภาษาไทยกับครูไอติมนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่เกยกับแม่เกิลไปนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ซึ่งในอาทิตย์ก่อนๆเนี่ยครูเคยบอกไปแล้วว่า มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราจะแบ่งออกเป็น 4 มาตรา นั่นก็คือมาตราแม่กก มาตราแม่กล มาตราแม่กด และมาตราแม่กบ ซึ่งมาตราตัวสะกดทั้ง 4 มาตราที่บอกไปเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา นั่นแสดงว่าในมาตราตัวสะกดทั้ง 4 มาตรานั้น มีตัวสะกดมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กก ก็คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง มาตราตัวสะกดแม่กล นอหนู ยอหญิง รอเรือ ลอลิง เป็นต้นนะครับ แสดงว่ามีมากกว่า 1 ตัวสะกดใน 1 มาตรา เราก็จะจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครูจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่กกและแม่กลนะครับ มาเริ่มที่มาตราตัวสะกดตัวแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือมาตราตัวสะกดแม่กกนะครับสำหรับมาตราตัวสะกดแม่กกเนี่ยก็คือตัวสะกดที่ออกเสียงเหมือนกับกอไก่ ได้แก่ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง กรอ และคอรอนะครับ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับว่าแต่ละพยัญชนะที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดมีคำว่าอะไรบ้างครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับกอไก่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ได้แก่คำว่า โยกเยก ปาก และคำว่าพริก ต่อไปนะครับเรามาดูขอไข่เป็นตัวสะกดนะครับคำแรกคือคำว่า เลข สุนัข และคำว่าสุขครับ ต่อไปมาดูคอควายทำหน้าที่เป็นตัวสะกด เช่นคำว่า โรค ประโยค และคำว่าวรรคครับ คราวนี้มาดูคอระฆังบ้างนะครับ คอระฆังทำหน้าที่เป็นตัวสะกด มีนักเรียนคนไหนทราบบ้างครับว่าได้แก่คำว่าอะไรบ้าง ที่คอระฆังเนี่ยเป็นตัวสะกด นั่นก็คือคำว่าเมฆครับเมฆคอระฆังเป็นตัวสะกดต่อไปกรอทำหน้าที่เป็นตัวสะกดได้แก่คำว่าจัก จักเย็บผ้านะครับก็คือจะใช้กอไก่และรอเรือเป็นตัวสะกด ต่อไปนะครับคำสุดท้ายก็คือ ตัวสุดท้ายเนี่ยคอรอทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ได้แก่คำว่าสมัครครับ คราวนี้ครูมีเพลงเกี่ยวกับมาตราแม่กกมาฝากนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยได้ร้องตามแล้วก็ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ให้นักเรียนร้องตามครูด้วยนะครับถ้านักเรียนร้องได้เนี่ยแน่นอนว่านักเรียนสามารถจดจำคำในมาตราแม่กกได้หลายคำเลยครับพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ มาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานจำขึ้นใจ จำขึ้นใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนใช้คำในแม่กกล้วนใช้คำในแม่กก มีสี่ตัวมีสี่ตัว นักเรียนคนไหนเนี่ยร้องได้แล้วเนี่ยสามารถจำคำในมาตราแม่กกได้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่ยังสงสัยเกี่ยวกับมาตราแม่กกเพลงมาตราแม่กกช่วยนักเรียนได้นะครับ ต่อไปนะครับ ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับนั่นก็คือเป็นการตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับ ทบทวนความรู้ของมาตราแม่กกนะครับพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ ข้อใดไม่ใช่คำที่สะกดด้วยมาตราแม่กก ไม่ใช่นะครับไม่ใช่คำที่สะกดด้วยมาตราแม่กก คำแรกก็คือคำว่า เลข คำที่สองแขน และคำที่สามคำว่าเมฆ คำไหนครับ เฉลยคำว่าแขนนะครับแขนเนี่ยสะกดด้วยนอหนูอยู่ในมาตราแม่กลนะครับ สำหรับคำว่าเลขแล้วก็คำว่าเมฆอยู่ในมาตราแม่กกซึ่งเราเนี่ยได้เรียนไปที่ผ่านมานะครับ ต่อไปเรามาเรียนกันในมาตราแม่กล มาตราแม่กลก็คือมาตราที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดด้วยนอหนู ยอผู้หญิง นอเนนรอเรือลอลิงและลอจุฬาซึ่งพยัญชนะทั้งหมดทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแต่จะออกเสียงเหมือนกับนอหนูเรามาดูตัวอย่างตัวแรกกันนะครับนั่นก็คือนอหนูเป็นตัวสะกด คำแรกคำว่าเรียนนอหนูเป็นตัวสะกดคำที่สองคำว่าสะพานก็นอหนูเป็นตัวสะกดสำหรับตัวอย่างต่อไป ยอผู้หญิงทำหน้าที่เป็นตัวสะกดคำแรกก็คือคำว่าเหรียญคำที่สองคำว่าสำราญสำราญที่แปลว่ามีความสุข สำหรับตัวอย่างต่อไปนะครับนอเนนทำหน้าที่เป็นตัวสะกด นั่นก็คือคำว่าโบราณคำที่สองคือคำว่าคูณคูณหรือคุณนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าคำว่าคุณก็คือหมายถึงบุคคลที่เราพูดด้วยส่วนคำว่าคูณก็คือการคูณนะครับ ต่อไปรอเรือทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเช่นคำว่าอาหาร คำที่สองลำธาร ต่อไปนะครับมาดูลอลิงทำหน้าที่เป็นตัวสะกด คำว่าตำบล คำที่สองคำว่า รางวัลคำว่าวันข้างหลังลอลิงทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ต่อไปนะครับพยัญชนะตัวสุดท้ายในมาตราแม่ กลนะครับนั่นก็คือลอจุลานะครับแต่สำหรับลอจุลาเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอมากนักนะครับถ้าส่วนใหญ่ที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือคำว่าวาฬวาฬนะครับเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในทะเลซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่มี ตัวเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกนะครับช้างรองลงมาเป็นลำดับที่2นะครับต่อไปคำว่าการการแปลว่าสีดำ มีลอจุฬาเป็นตัวสะกดนะครับ คราวนี้เราเรียนกันจบแล้วในเรื่องของมาตราแม่กกและมาตราแม่ กล เราก็ต้องมาทำใบงานถือว่าเป็นการทบทวนความรู้เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้จดจำได้มากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ มาดูใบงานแรกกันนะครับใบงานของมาตราแม่กก นั่นก็คือคำชี้แจงครูให้นักเรียนเขียนคำอ่านที่อยู่ในมาตราแม่กกนักเรียนอย่าลืมนะครับว่าพยัญชนะที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กก จะออกเสียง เหมือนกับกอไก่นะครับง่ายๆเลยนะครับเช่นคำว่าสุนัข ถ้าเราเขียนเป็นคำอ่านเราก็เขียนสอเสือสระอุขีดนอนหนูไม่หันอากาศกอไก่นะครับ อ่านว่าสุนัขแต่เวลาเขียนเราจะใช้ขอไข่เป็นตัวสะกด หลังจากนักเรียนเขียนครบทั้ง10คำที่ครูให้ไว้แล้วในตอนที่2ให้นักเรียนเลือกคำจากตอนที่1มา5คำนะครับเลือกมาแล้วทำยังไงต่อนั่นก็คือเอามาเขียน เป็นประโยค ให้นักเรียนแต่งประโยคตามคำที่นักเรียนเลือกมา 5 คำนะครับ ส่วนใบงานที่ 2 เป็นใบงานของมาตราแม่กนนะครับ มีลักษณะเดียวกันเลยนะครับ แต่มาตราแม่กนจำเอาไว้เลยว่าจะออกเสียงเป็นนอหนูนะครับ ไม่ว่าเสียงนั้นจะสะกดด้วยยอผู้หญิงรอเรือลอลิง แต่เมื่อเราอ่านออกมาแล้ว เสียงจะออกเป็นนอหนูนะครับคำอ่านเขียนเหมือนกันเลยกับในมาตราแม่กก เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนเลือกคำในมาตราแม่กนมา 5 คำเหมือนกันนะครับ แล้วเอามาแต่งประโยคในตอนที่ 2 ข้างล่างนะครับสำหรับใบงานทั้ง2ใบงานครูเชื่อว่านักเรียนป .4 เนี่ยสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับ หากนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถย้อนกลับคลิปวิดีโอไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ หรือถ้าสงสัยใบงานหรือนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน สามารถทักไลน์นะครับ ส่วนตัวมาหาคุณครูได้เลยนะครับ แล้วเจอกับครูใหม่นะครับ ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ